ได้มันตัวน้อยเนาะ ตัวใหญ่นี่จะเหมาะขนาด นี้ก่อน สวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนมันนอกนะครับเปิดตัวคำเลยนะครับเนอส่งแม่ไปโรงพยาบาลมานะครับพี่แวะกาดหนองมะแดง ได้วัตถุดิบมาเห็นน้อยนะครับ อ่านี่เป็น ปลาเยี่ยนนะครับ หรือปลาไหลนะครับ อืมนี่นะครับ เมนูเด็ดเหมาะแรงนี่นะครับคือซื้อแบบหัวมาเลยนะครับเขาขี้ข้านมาเนี่ยเองเสียเวลานะครับ มันย่อยย่อยมือนะครับเนาะ นี่จะแกงอ่อมนะครับอ่าแต่เดี๋ยวว่าเดี๋ยว เสียเล็กคนว่าจะมาตับน้ำพริกนะครับตอนนี้เขาเตรียมเครื่องมาแล้วนะครับ อ่าจะมี หอมขาวนะครับหอมแดงนะครับ ข่าใส่ใส่ใส่เสียน้อยเดียวนะครับข่าราหากผักชีนะครับ อาจจะไข่ นี่เป็นบอกแคนนะครับอ่าเครื่องเทศ สีเหลืองๆนะตีไปยาวๆนะเอาขวางเลยนะครับกะปิใบมะกรูด เอ่อนี่เป็น ขมิ้นครับจะได้ไปพอกระชายแล้วมันหมมีนะครับเครื่องแกงนะครับนี่นะครับ แล้วก็มีเกลือเนี่ยแต่นะครับเนาะเวลาเขาตำนะครับใส่หอมแดงนักๆนะครับนี่นะ มันจะได้หวานๆนะครับรสชาติ
แกงผักป้อมใส่น้ำหนักเลย
อืม
แกงผักป้อม
ใส่ถุงเนาะอืมนี่นะครับเครื่องแกง ครับ แดงหอมขาวนะครับสมุนไพรทั้งนั้นนะครับนี่ อ่า เม็ดผักชีเม็ดผักป้อมนี่แม่ว่าใส่นักๆครับ
อืมมันลำเลย
อืมดับขาว
จ้ะขาว
นี่ครับ เดี๋ยวห้องยานแกงนะครับแต่จะรออันไอ้เล็กผลมาตับน้ำพริกนะครับกำนะครับ วันนี้ผู้หลวงบ้านก็แวะมาเอวหา อะไรยังรอไอ้เล็กก็ตับน้ำพริกอยู่
ว่าต้มแล้ว
รอไอ้เล็กเขาจะจ้าเนาะมันได้กินนะครับ
ประมาณนั้นแหละได้กิน
เออ หยอกเลย
เกลือนะครับกับเม็ด ใส่หมกพอดีเพราะน้ำปลายังมีอยู่นะครับ ต้องเอาพวกมะแขวนเครื่องเทศลงไปก่อนมันจะละเอียดยากนะครับ ใส่เครื่องหนักๆของขาวดีนะครับ นะทำไม่เลยนะครับนี่ก็ลงไปนะครับพวกข่า ข่าใส่น้อยเดียวนะครับสักสองแว่น ใบมะกรูดเนี่ยก็เหนียวนะครับต่ำไปเลย ธรรมดานะมีผิวมะกรูดนี่จะดีนะครับ หอมขาว นี่ก็พริกแห้งครับ ขมิ้น ได้เหมือนกระชาย นี่ก็หอมแดงครับหอมแดงใส่ที่หลังนะครับ เพราะว่าต่ำก่อนเดี๋ยวมันจะแสบตา ปิดท้ายกะปิครับ อืมนะครับตำเมื่อละเอียดละเอียดนะครับ โอ้ ทาก ดูเอาไม้อย่างผลซื้อสำเร็จมาคว้าเรียบร้อย
ป่า ซื้อตีอันของบ้านยังแสนนั่นจ้ะกะ
ว้าว หนองบัวแดงนู่น
เอาโอเค
เล็กขาวอืม เล็กเริ่มคั่วแล้วนะครับจะมานั่งก่อน
พอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปมากับมันเดี๋ยวมาเอาหาอุ่นเอากัน
เออโอเค อืมใจห่อนเนี่ย
ยัน เอาน้ำใส่โคกไปทากัน
เออ นี่กัน ของขาวลงไปละ มาโผล่คุกต้องโดยหลวงก่อน เครื่องแกง ใช่แล้วมังกรนะ อืมหอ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 ม อ๋อปลาลงไปแล้วครับ ได้มันตัวน้อยเนาะ ตัวใหญ่นี่คือเหมาะขนาด
นี่ก่อน
ว่าไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
เพราะว่ายันน่ะ
เนาะ
ถ้าว่าบะแก้นนี่แสดงว่าบะล้ำ
โอ้ถ้าบักแก้น
อืม
อ๋อ
ถ้าคอพริกคอยันน่ะ
อืม
ถ้ามันบะแก้นเขาดังนี่แสดงว่าบะล้ำ
อืม
กันนะ
ข่าตะไคร้
พริกมันนี่ก่อน
อืม ต้องอันใส่น้ำเลยนะครับเพราะว่าอันนี้เขาต้องคั่วให้มัน
มันจะ คือพริกมันกว้างมันแห้ม คือพริกมันแห้มก่อน
แต่
พริกแห้มปั๊บเดี๋ยวน้ำหยอดนิดหน่อยแล้วก็ให้ยัน
อ่า
คั่วยันมันจำ
อ่า
ถ้าเกิดเอาให้มันไหม้ปั๊บมันจะบะล้ำ
อ๋อ
พริกไหม้นี่บะล้ำอ่ะ
อืม เยอะน้ำไปหน่อย
น้อยแล้วก็คน
อืม
คนให้พริกมันไหม้แต่เอายันมันสุก
อืม คนเรื่อยๆกันเนาะ
เรื่อยๆ
อืม อืม ได้ยัง
ได้เดี๋ยว
เอาคั่วไปเรื่อยก่อน
อืม
อืม อืม แล้วเนาะ
อืมหอมละ
อืม
อืม
แล้วครับมะขามนี่ก็บัก
เป็นแล้วยังเรียนนิ่มแล้วแหละ
เอ้
มันจะเหมือนปลาอื่น เพราะว่านิ่มแล้วถ้าถ้าโดนน้ำมันแล้วกับคนน่ะ
อ่าอ่า
เพราะว่าอันนี้ควาไปเตะตึ้มแล้ว
อ๋อ อืม
มา
ได้ลงเหรอ
อืม
อ่าแบะแบะแบะก่อนเดี๋ยวจะเอาสกีลาดก่อน
อืม
อืม สกี
เอา ไป
มันต้องกลนมันต้องกลน
อืม
มันต้องกลน
อืม ก็เห็นคิดละ
อืมดีกินก็มาแห้งป่ะ
อืมเหมือนเรา
อืมอืม
ขาวเนาะ
อืม
อืม โอเค
น้ำใส่
น้ำน้ำ
อืมน้ำล้างโคกจะไปลืม อืม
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 ร่อย
เติมเห็นน้อยก็น้ำ
ได้ปะ
อ่า โอ้ อ่าเดี๋ยวจะ ปรุงครับปรุงทีหลังนะครับน้ำเดือดก่อน อ่าส่วนนี้เป็นจะข่านนะครับเล็กเดี๋ยวปอกกกกกเลย
ผ่าน ผ่านจิ้นครับ
จะข่านใส่แกงอ่อมอืมอืมจะข่านนี้ต้องปอกเปลือกนะครับ
โคเป็นตอนเนี้ยนี่
หืมพาวเนาะ
อืม
อ่า
ผ่านมันนี่
นี่ก็สมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับ เถาวัลย์ชนิดหนึ่งที่กินได้กว่าจะขาด <laughs> ก็หมูเอียสิบบาทวะนะ <laughs> มันได้ขึ้นร้อยมันเลยเนาะอืม
ผ่านจี้
น้ำเดือดครับใบมะกรูดนะครับ อืมสมุนไพร จะข้าง <coughs> ใส่ไปเลยครับ รสดีครับ ช่อง FC นี่ผมได้ลงมาหลายวันแล้วนะครับนะครับเพราะมันติดธุระนะครับเนาะ นี่กำลังไปส่งแม่ไปโรงพยาบาลตรวจตาไม่หำหลอกนะครับ เลยกลับมาขับ ขอบคุณจะนักนะครับเน้อทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามานะครับให้กำลังใจนะครับยายนวลเปิ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวหวังว่าวันเสาร์คงจะได้มีโอกาสไปปักเบรกสักวันนะครับ <laughs> ลางานจากแม่ไป <laughs> นี่คือหน้าอยู่แทนนะครับ
ไอ้ก็ตึกไข่แกงอ่ะ ไอ้บุญบอกว่าอัน
อ่านี่สดแล้วครับ ของนัว
ไก่แม่มินิตัว กินไก่แม่ก่อนนั่นไก่หมูสา
น้อยล้ำก็ใส่น้อย
แล้วมันโคตรได้การสะสมมา
เออ
ฮะ
ลุงบอยบุญทำมาถามนะ
ปิดแก๊สนะครับ
ไอ้บุญบอกว่า
เล็กกระจายพักอ่ะใส่พักอ่ะ
มาถึง มาถึงบ้านหมาพกมาก็ว่าแล้วนะ
ปิดแก๊สแล้ว
เออจันจอยงั้นนี่บ้าใส่
เออเนี่ยเนี่ยมันห้อนอยู่
ฮอนเนาะ
จับพอดีเออต้นหอมผักชี ชีฝรั่งครับ โอ้เมนูเด็ดแดงนี่นะครับโอ้ยมาโก้หนึ่งสักยังเฮ
เล็กขา เล็ก้ขา
ย เออน้ำคุกคิก มาเดี๋ยวให้หลวงบ้านจิ้มก่อน <laughs> หลวงเคเออ
เอาเน้นๆกำเนิด
เดี๋ยวสักวันจะแกงนอไหล สด
อย่างนะครับนะครับ
แกง
แต่ไปยันเราวะ
อย่างนะครับนะครับ
แกงแกงใน ปลาไหลเลยนะ
เออเออเขาถ่ายอยู่
ขุดมาป๊บแกงตัวหันอะ
แล้วเฮ็ดเหรอ อาซาไปจัดไงบ้า <laughs> ป้าครับเดี๋ยวนี้มาตักเสิร์ฟ
นั่นปลา
มาวันนี้ได้รับเกียรติจากปหลวงบ้านเขานะครับ อ่าปหลวงเคกับเล็กเบิ่น มีเอวหา
เดี๋ยวสักวันนี้จะไปแกงนอสดที่ปลา
อืม
เออเขาถ่ายอยู่เอาบรรยากาศ
ไหล
เออ
ตั้งหม้อแกงหิ้งเก้าไหลเลยเนี่ย
ก็อะไรเลย
จี้เลยเนี่ยนอเนี่ยจะขุดมาปุ๊บแอะเปียกเลยแกงหม้อนะ
เออ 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 เออ
เอาตามมาตรการนะ
เออ เออ
ขึ้นจากเก้ามาปุ๊บใส่หม้อแกงเลยนะหม้อ
อืม
จี้ประยันไว้แห่ตัวแบบ
คำมันแรงมา
ไอ้ที่มันหอมๆนี่ใบจันทร์นะคะนี่
อืมแม่นตัวม้ามใจ
เออเขาไปกินกูเตียแล้วมันใจงั้นน่ะ
หลวงเอาม้ามใจ
เออ
อย่างน้ำปลากระเล็กตั้งหลังวุ่น ไหว้ใส่น้อยล้อว่านี่นะ
เออหอมได้มันหอมได้แล้วเนาะ
อ่าจันจ่อ
หอม หอม
เออเนาะ หอมไก่นั่นเลย
เสียดายปลาเย็นมันตัวน้อยไปน้อย
เออ
อืม อืมน้ำปลาเออ
ใบ ใบเนี่ย หอมมะเปื้อ
ขนมนุ่งไฟแรง
อืมอ่
อืม
แต่เราถ้าหอมเปื้อนี่
า
อืม
มันจะเข้าน้อยนะ
ก็ใส่แล้วเหรอ
มีอยู่ในหันหมดแล้ว
ไม่ทราบ
สับ
ก็ใบจันทร์มันแป้มันหมดเลย
อืม อืม
เนาะ
เออ
อืม เยี่ยม
เออ
อืม
เดี๋ยวสักวันจะไปแกงนอไหล
อืม
มีเก้าเลยอะ
ครับ โอ้นี่ขอบคุณบุญหลวงนะครับเนอะไม่เอวหากันอืมเล็กด้วยเออครับใส่เห็นน้อย เกี้ยขาว ทำมันแรงมา
โยงเงินมาด้วยนะ
เออโอเคนะครับ อันนี้กับคลิปนี้ก็เออ
คอยได้ยกเต้า
บุญแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนนอกนะครับอ่าแล้วคงจะมี
นี่มันกะมันหอมนะ
อ่าอยู่ด้วยหลวงไอ้เนี่ยน้อยจะย้ายมันแล้วนะครับ เนออย่าทำบ้านใหม่นะครับหลังหลังนี่จะจะอันจะลื้อออกนะครับ
หอมมากหอมมาก
อ่านี่นะครับ
หอม
แต่ไม่นี่ไว้ยังเก่าจันหลุ่มจะลื้อนะครับทำใหม่นะครับ
ตัวเลือก
อืมเดี๋ยวถ้าพอครับ
ทาสี
ถ้าเสร็จแล้วนะครับ จะ <laughs> FC ได้พอ
เลือกอย่างแฮมปะ
อืม แบ่งห้องนอนไว้หลังปุ่นแหมตัวนะครับไว้เพื่อ FC จะได้ไม่เอวมานอน
ทาสี ไอ้ กำลังตู้ตั้งแสนปลาย
เออขนาดขนาดตึกอะ
ด้วยกัน เนาะ
ไปทาสี
อ่าทางหลัง
ขนาดขนาด
ไหมน่ะ
กว้างๆนะครับ ยาวไปปุ่นนะครับ หลังบ้านนี่นะครับอ่าใครชอบบรรยากาศนี่นะครับเข้าเมืองเมืองอีก็ฝากกดติดตามนะครับช่องชีวิตคนนอกแหมช่องคือช่องชีวิตคนนอกนี่นะครับ
มีแล้ว บ้านนี้นะ
อ่าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กันหนักๆนะครับเน้อนะครับ
นอกหลวงมา บ้านของกั้นข้างบนเป็นไม้
เออ
โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปกันใหม่นะครับขอบคุณครับ
แฮมสิบปีไปหน้านี่ป้าแล้ว
เราหาอย่างแล้ว
สวัสดีครับ